นี่ครับบรรยากาศยามเย็นที่หน้า โบสถ์ ชื่อโบสถ์อะไร นี่แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น center ของเมืองซาปา นี่ครับ ผู้คนก็จะมารวมกันที่นี่ในยามเย็นครับ ก็จะมาทำกิจกรรมต่างๆกัน นี่ครับ บริเวณข้างล่างตรงนี้ก็จะมี เด็กๆเล่น ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับ มาร่วมกันทำกิจกรรมยามเย็นกันที่นี่ครับ บริเวณรอบๆก็ยังมีชาวเขา ที่เขามาขายของ ก็ยังมีอยู่ครับ ในช่วง เวลาใกล้มืดช่วงยามเย็นแบบนี้นี่ครับ เขาก็จะประดับประดาด้วยไฟแสงสี ไม่รู้ว่ามาจาก ด้านบน มาจาก บาร์หรือว่ายังไงครับนี่ครับ ก็เป็นไฟ นี่ ด้านหน้าของเราที่มองเห็นตึกใหญ่ๆนี้ก็ ซันพลาซ่าครับ น่าจะเป็นห้างดังประจำเมืองซาปา นี่ครับ อากาศเย็นมากครับวันนี้ ตรงโบสถ์แห่งนี้ก็จะ ประดับด้วยไฟ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับมีนักท่องเที่ยวมาก็มาถ่ายรูป กับ โบสถ์ แห่งนี้นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ ดู เดินเล่นไปเรื่อยๆครับว่า บริเวณลานแห่งนี้ เขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนี่ครับ ก็วันนี้ก็เก็บข้อมูลที่เที่ยวอาจจะไม่ได้หมดเพราะว่า โทรศัพท์แบตหมดครับก็เลยไปไหนไม่ได้ นี่ครับ ทุกคนก็กำลัง ก็ช่วงยามเย็นก็ คนก็แวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆครับเราก็เดี๋ยว ก็คอยติดตามชมกันว่า จะมีกิจกรรมอะไรบ้างหรือเปล่านี่ครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ ที่มา ชมลานกิจกรรมของเมืองซาปากันอยู่เรื่อยๆครับ ทางด้านหน้าที่มองเห็นตรงติดทางด้าน ซันพลาซ่า เลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับถ้าเราเดินทางไปจากตรงนี้ ก็จะ เป็นทางขึ้นไปสู่ ฟานซิปันหรือฟานซีปัง ก็เป็นทางลัดนะครับ เป็นทางลัดขึ้นไป โอเคครับไว้ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน อีกครั้งเดี๋ยวขอเก็บ ภาพของ โบสถ์ แห่งนี้นิดนึง
好个多点了，有把也有个。